ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ แล้วก็นู่นค่ะ ไปยาวนู่นเลย นี่ นี่อีก นี่อีกนะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ตรงนี้ เยอะมากๆ ดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปตรงนู้นอีก ไปตรงนู้นอีก อย่า นี่ดูตรงนี้ ขึ้นเป็นแบบ เต็มตลิ่งเลยอะดูดิ อุ้ย สวยสุดๆ ดูค่ะ เต็มยาวไปนู่นเลยนะ นู่นอีก เราจะดู โอ้ไม่ได้มาแค่สองอาทิตย์อะเย่ น้องใหญ่เร็วมาก เก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกใหญ่มากเลย ตรงนี้ไม่แห้งนะ มันอยู่ตรงตลิ่งน้ำ เหมือนเป็นคูน้ำอะค่ะ นี่ เยอะแบบสุดๆ อีก โอ้โห ตรงนี้มันจะขึ้นทุกปีเลยนะ นี่อีก โอ้โห โอ้โห สวยเลย ว้าว Dort gefunden auch. โห คำฟลือกะมาเร็วมากๆนะคะ เห็ดแตรขาเหลืองค่ะ โอ้โห อันนี้ เห็ดผึ้งแม่มด เอ้ย ถือไว้ก่อนป๊าป๊านั่งค่ะต่อเราเก็บเห็ดเหลืองแล้วก่อน ตรงนี้ยังไม่มีคนมานะ อยู่ติดทางแต่ว่าไม่มีใครรู้ตรงนี้ เอ๊ะอุ้ย ผึ้ง ไป ดูดอกนี้ค่ะ ดอกนี้ โอ้โห สวยแล้วก็ใหญ่ นี่ค่ะ นี่ ตรงนู้นอีกนะ โอ้ เราจะไปยังไง ไม้ เดี๋ยวหักไม้ก่อน ไม้จะทิ่ม นี่ ตรงนี้ เราต้องช้อนมัน แบบนี้ อืม นี่ค่ะ โอ้นู่นอีก ไปฝั่งนู้นก่อน นี่อีก โอ้ เจ็บหลังวิโสเนี่ยอันนี้มันอันนี้ติด เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวมามิจะเก็บกองหน้านะ รอก่อน โอ้ย ตรงนี้ค่ะ เหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ สวยมาก ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปนี่เลย เราจะเก็บกัน เก็บแล้วกองไว้ก่อน ผึ้ง อืม นี่ค่ะ โอ้ยผึ้งไป สวยเลยค่ะ ยุงเริ่มมาตอมวีวี นี่มันอยู่ตามร่องน้ำแบบนี้นะ มา โซค่ะ เจอแล้วนะคะ ขาใหญ่ๆอวบๆเลย
Ja, ganz viele.
โอ้
Schauen, wo du her, her stehst. Die sind da gesehen, die sind da ein bisschen versteckt. Da.
นี่ มันแอบอยู่นะ มอสสวยมากเลยค่ะแบบนี้ นี่ เห็ดมันปูค่ะ นี่อีก เออ นี่ ขาใหญ่ๆเลย นู่นนะคะ เหลืองๆค่ะ เต็มเลย นี่ค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูค่ะ เราจะเก็บเลย มันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ดู อื้อหือ ไม่ได้มาแค่สองอาทิตย์เอง อืม มันแห้งแล้ว อย่า อาบาโอเคลูกชัดจะเลย มันแห้ง อ่ะ เก็บลูก
Aber trotzdem lang.
อย่า เพราะว่าจะได้ตรกขึ้นไง เพราะว่าโซอิโซเราจะไปตรกขึ้น ป่ามันแห้งน่ะ แห้งหมดเลย ดิ
Food dry นะ
อย่า ฟูตรก นะอันนู้นยังใช้ได้อยู่ป่ะ Ohne eine Pincet.
Mhm.
โอ้โห แห้งสุดๆไปเลย โอ้ย นู่นอีก หนูไปเก็บกลุ่มนู้นก็ได้ลูก เดี๋ยวแม่ดูกลุ่มนี้ อืม มันแห้งมาก ฝนมันไม่ตกหลายวัน แห้งหมดเลย <laughs> มันแห้งหมดเลย นี่อีก โอ้โห มาไม่ทันมัน มันแห้งหมดเลยอะ ดู โอ้ ดอกนี้ยัง ยังสวยอยู่ ดูสิขาอยู่ตรงไหน เนี่ย
Mami har Pilze.
อย่าใช่หรอก แม่เห็นแล้วเมื่อกี้ มันแห้ง ดู เออ โอ้โห ดูมันแห้งหมดเลยนะคะ แอบตรงนี้อีก อื้อหือ เหมือนฝนมันหยุดไป ขาดน้ำ อืม อืม นี่นิดนึง แห้งหมดเลยอ่ะ อ๋อละตรกนั่นเลย